ห้า ประโยคสร้างกำลังใจ เปลี่ยนคำตำหนิให้เป็นคำชื่นชม หลายครั้งค่ะ ที่เราตำหนิในสิ่งที่คนอื่นทำ โดยการเข้าใจว่าคำตำหนิเป็นคำที่ทำให้เขาได้รู้ว่าเขามีจุดด้อย หรือข้อบกพร่องตรงไหนที่จะต้องแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัว หรือความสัมพันธ์ ใช่ค่ะ ดูเหมือนว่าคำตำหนินั้นดูเป็นผลดีในการที่เราได้พูดตรงๆ เพื่อให้เขาได้รับทราบ แต่แท้จริงแล้วนั้น ในจิตใต้สำนึกของคนฟัง คำตำหนิล้วนบั่นทอนกำลังใจ ไม่มากก็น้อยค่ะ จะดีกว่าไหม ถ้าเราเปลี่ยนคำตำหนิเป็นคำชื่นชม หากเพื่อนของคุณกำลังท้อใจกับงานที่ทำมานาน หรือคนรักของคุณผิดหวังกับผลสอบที่ออกไป ที่มันไม่เป็นไปตามคาด คุณควรใช้ประโยคที่เน้นย้ำความพยายามและคุณค่าในตัวบุคคลมากกว่าผลลัพธ์ ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าความทุ่มเทของเขามีความหมาย และไม่ต้องแบกรับความคาดหวังที่สมบูรณ์แบบจนเกินไป เช่น คุณทำได้ดีมากเลยนะ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง แต่คุณได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว นั่นก็สุดยอดมากแล้วนะ หากคู่สนทนาของคุณกำลังรู้สึกลังเลหรือไม่มั่นใจกับอะไรบางอย่าง เช่น ลังเลที่จะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ หรือไม่มั่นใจที่จะลงมือทำอะไรสักอย่าง คุณควรใช้ประโยคที่เสริมสร้างความมั่นใจ และปลุกพลังบวกข้างในตัวผู้ฟัง เป็นการย้ำเตือนว่าเขามีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ และพร้อมที่จะก้าวข้ามอุปสรรค โดยลองใช้ประโยคนี้นะคะ เชื่อมั่นในตัวเองนะ คุณมีความสามารถและมีพลังที่จะผ่านทุกเรื่องไปได้เสมอ หากคุณต้องการมอบความรู้สึกปลอดภัย และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้ฟังรู้ว่าเขามีคนคอยเคียงข้าง ไม่ต้องเผชิญปัญหาเพียงลำพัง ให้เขารู้สึกว่ามีคน support เป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับเขา หรือเมื่อเขาเจอเรื่องราวที่ยากลำบากในชีวิต ลองดูประโยคนี้ค่ะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ฉันยังอยู่ตรงนี้เสมอ พร้อมจะสนับสนุนเต็มที่ หากใครบางคนที่ยังคิดว่าฉันยังทำไม่ดีพอ ยังไม่สมบูรณ์แบบ คุณควรพูดให้เขาได้เห็นคุณค่าของการพัฒนา ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม คนเรามักจะมองข้ามความสำเร็จเล็กๆน้อยๆไป การย้ำเตือนตรงนี้ช่วยสร้างความภาคภูมิใจในตัวเองได้มาก แนะนำให้ใช้ประโยคแบบนี้ค่ะ ทุกก้าวเล็กๆที่คุณเดินมามันมีความหมายเสมอ ขอให้ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะ และสุดท้าย หากใครบางคนกำลังเผชิญกับความล้มเหลว หรือเจอวิกฤตในชีวิต คุณสามารถใช้ประโยคนี้ค่ะ จำไว้นะว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด มักจะนำมาซึ่งบทเรียนและโอกาสที่ดีที่สุดเสมอ ประโยคแบบนี้จะช่วยเปลี่ยนมุมมองจากปัญหาให้เป็นโอกาส ช่วยให้ผู้ฟังมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์และเข้าใจว่าอุปสรรคคือส่วนหนึ่งของการเติบโตทำให้เขามีแรงใจที่จะก้าวต่อไป ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ โลกใบเล็กๆของเราจะสวยงามหรือไม่ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เราทำ หมั่นเติมกำลังใจให้กันและกันนะคะ